สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับไบโอวันนะคะวันนี้อยู่กับทิพย์ทิพวรรณค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าในสังคมปัจจุบันนี้นะคะคนส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความเร่งรีบค่ะคุณผู้ชมเพราะจะต้องทำงานแข่งขันกับเวลาจึงทำให้คนกลุ่มเหล่านี้นะคะเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาแต่คุณผู้ชมคะหลายคนค่ะที่เลือกในการทานอาหารต่อให้คุณนั้นเลือกทานอาหารดีแค่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลในร่างกายของคุณได้จึงทำให้คนรุ่นใหม่ค่ะหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้นแล้วก็มาหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อที่จะไปดูแลสุขภาพของตัวเองนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะทิพย์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปรู้จักกับความลับของธรรมชาติที่จะมาช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคุณค่าทางอาหารนะคะที่ได้อยู่ในผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นมีมากมายเหลือเกินค่ะแต่จะให้ทิปนะคะมาพูดถึงสรรพคุณและคุณค่าทางอาหารที่ได้อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณผู้ชมนะคะอาจจะยังไม่เชื่อมั่นมากพอดังนั้นค่ะวันนี้ทิพย์จึงได้เชิญผู้ที่ได้สร้างตำนานสาหร่ายแดงเมื่อปี 2555 ที่มีความรู้และเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไปพบกับอาจารย์ท่านนี้เลยค่ะกับอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะเมื่อปี 2555 นี่โอ้โหสาหร่ายแดงนี่โด่งดังมากๆเลย
ครับก็เป็นจุดกำเนิดของสาหร่ายแดงในเมืองไทยก็ว่าได้นะ จริงๆสาหร่ายแดงเข้ามาในเมืองไทยประมาณก่อนหน้านั้นประมาณ2ปี
ค่ะ
แต่ว่าการ present การให้ข้อมูลเนี่ยอาจจะ ชาวบ้านอาจจะเข้าใจยาก แล้วก็ไม่ได้ออกสื่อมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็พามาออกสื่อครั้งแรกก็ talk กับคุณอภิรดี คุณแก้วอภิรดีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็ดังมาตลอดนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าอาจารย์ก็เป็นผู้หนึ่งที่สร้างตำนานสาหร่ายแดงเลย
ครับเป็นคนสร้างเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นทิพย์ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสาหร่ายแดงเนี่ยนะคะ
ครับ
คือสาหร่ายแดงเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรบ้างคะอาจารย์
ครับจริงๆสาหร่ายแดงเนี่ยทำหน้าที่หลักใหญ่ๆเนี่ยฮะคือทำให้ท่อเลือดเหนียวแล้วก็ยืดตัวได้ นะเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ย
อืม
เวลาเรา speed หรือออกตัวแรงๆเนี่ยวิ่งเนี่ยท่อเลือดจะขยายตัว
ค่ะ
ถ้าท่อเลือดเราแข็งเปราะเนื่องจากการโดนแสงอาทิตย์ก็ได้โดนแสงอาทิตย์มากท่อเลือดจะแข็งเปราะนะหรือนอนน้อยนะหรือกินอาหารที่เป็นของดองมากเนี่ยท่อเลือดจะแข็ง
ค่ะ อ๋อ
แล้วมันยืดไม่ได้พอยืดไม่ได้ต่อไปเนี่ยเราก็จะเคลื่อนไหวช้าลง
ค่ะ
เดินช้าลงเดินลงบันไดเร็วๆไม่ได้นั้นวิธีดูว่าท่อเลือดเรายืดหยุ่นได้เนี่ยให้วิ่งลงบันได
อืม
ถ้าใครยังวิ่งลงบันไดได้ คนนั้นท่อเลือดดีครับ
อ๋ออันนี้คือหลักการสังเกตเลยเหรอคะ
สังเกตเพราะการวิ่งลงบันไดเนี่ยมันหนีสนามแม่เหล็กโลกลงมาด้วยมันสนามแม่เหล็กโลกมันดึงลงนะเพราะมันจะเซมันจะเสียการทรงตัวเพราะถ้าใครสามารถวิ่งลงบันไดได้นะวิ่งลงนะไม่ต้องวิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
คนนั้นไม่ต้องกินสาหร่ายแดง
อ๋อหนูว่าทุกคนกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ควรจะกินนะคะเพราะว่ายุคนี้ในเรื่องของอาหารการกินมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะอาจารย์
ครับ คือ ครับ นะเพราะว่าท่อเลือดเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยเขาต้องออกกำลังกายต้องวิ่งต้องสปีด
ค่ะ
นักกีฬาต้องกิน
อืม
คนทำงานใน ท่ามกลางแสงแดดต้องกินเพราะแสงแดดมันทำลายท่อเลือดนะทำให้ท่อเลือดแข็งเปราะเพราะเราสังเกตคนที่ตากแดดเป็นประจำจะเหี่ยวย่นหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ริ้วรอยจะเกิดขึ้นเส้นเลือดโปนลากขึ้นมาตามลำแขนนี่คือลักษณะของท่อเลือดแข็งเปราะทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
แล้วถามนิดนึงค่ะว่าสาหร่ายแดงตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างอะไรกับสาหร่ายแดงทั่วๆไปคะอาจารย์
คือมันมีวิวัฒนาการคือเวลาผมแนะนำผลิตภัณฑ์ ถ้าให้คำปรึกษาเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็จะแนะนำให้ทานสาหร่ายแดงแล้วก็ทานตัวถั่งเช่า เราขายคู่กันนะก่อนหน้านี้เราขายคู่กันแล้วได้ผลมากพอได้ผลมากเนี่ยเราก็ไปปรึกษาทางโรงงานว่าถ้าสองอย่างนี้รวมกันจะได้ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
นะเพราะว่าปกติเราขายคู่อยู่แล้วนะขายทั้งสาหร่ายแดงทั้งถั่งเช่า
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งแต่ละตัวคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะสามารถรวมกันได้ไหมห้องแลบเอาไปทดลองเขาบอกว่ารวมได้แล้วก็ดีด้วยนะ
อืม ค่ะ
พอรวมได้เราก็ ลองกับคนป่วยนะลองคนป่วยหลายคนก็ได้ผลดีมากนะ
อืม ค่ะ
และสูตรนี้กำลังเป็นสูตรที่ประเทศจีนซึ่งประเทศที่มีถั่งเช่าเนี่ย
อืม
ขอซื้อลิขสิทธิ์จากเราด้วย
โอ้โห ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเหมือนแบบพลังอะทั้งสาหร่ายแดงแล้วก็ตัวตังถังเช่ามารวมพลังผนึกกำลังกันในการดูแลสุขภาพ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นแบบว่าจุดเด่นเลย
นะ จุดเด่นเลยคือสาหร่ายแดงทำให้ท่อเลือดเหนียวท่อเลือดไม่แตกล้มก็ไม่แตกนะล้มในห้องน้ำคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่แตกนะสปีดตัวได้เร็วเคลื่อนไหวเร็วมันโรคที่เกี่ยวกับกำลังจะเป็นอัมพฤกษ์นะทำงานกลางแดดหรือนักกีฬาหรือใครก็อยากให้ผิวสวย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อย่างน้องทิพย์จะออกตากแดดนี่ โดนแสงแดดนี่เป็นไงบ้างกลัวไหม
กลัวสิคะอาจารย์
กลัวต้องใช้ครีมใช่ไหมฮะ
<laughs> กลัวค่ะ ใช่ค่ะต้องใช้
ถ้าใช้ครีม ถ้าเราได้ทานสาหร่ายแดงไปประมาณสัก30 วันต่อเนื่องนะ30 วันเนี่ยเราสามารถโดนแดดโดยที่ผิวไม่ไหม้เกรียมเลย
ค่ะ อ๋อปกติคือเวลาเราออกแดดเนี่ยทิพย์เชื่อว่าทุกคนเป็นอยู่แล้ว
ครับ
บางคนถามเดินก้าวขาวจากบ้านคือถามก่อนเลยว่าโอ้โหนี่คือกระทะทองแดงหรือประเทศไทย
โดน ครับ
ซึ่งมันร้อนมากขนาดนั้นจริงๆแล้วมันแสบผิวมากค่ะอาจารย์แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันไปสักประมาณ1เดือนใช่ไหมคะ
ครับ นะ
แล้วความแสบผิวนี่มันจะลดลงถูกไหม
จะลดลงคือมันจะมีสารแอสต้าแซนทีนคอยซีลท่อเลือด
ค่ะ
คอยกางร่มให้เรา
อืม
เพราะผิวเราจะสวยมากเมื่อโดนแดด นะเราสังเกตคนโดนแดดผิวจะไม่สวยจะต้องใส่เสื้อแขนยาวคลุมไว้หมดเลย
อืมค่ะ แล้วอย่างเวลาหนูเป็นคนผิวแห้งมันจะสามารถช่วยด้วยไหมคะอาจารย์
ครับช่วยปกป้องท่อเลือดปกป้องผิว
ค่ะ
นะดีมากนั่นคือคุณสมบัติของสาหร่ายแดงที่นี่มีถั่งเช่าอีก
ค่ะ
คุณสมบัติของถั่งเช่าคือขยายถุงลมปอด เราหายใจทุกวันเนี่ยมีเชื้อโรคทั้งนั้นแหละนะเพราะเชื้อโรคก็จะทำลายถุงลมปอดของเราให้ฝ่อลงฝ่อลงไปพอนานๆไปเราก็จะเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
ตัวถั่งเช่าเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ถุงลมปอดนี้งอกขึ้นงอกขึ้นให้มันแน่นเหมือนเดิม
อืม
ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มออกซิเจนในเลือดนะ
ค่ะ
เลยได้2แรงบวกนะเพราะถั่งเช่าจะได้เรื่องปอดเรื่องไตเรื่องในการฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเชื้อภูมิแพ้
ค่ะ
มันชอบชัยชอนท่อเลือดให้แตกทำให้เราเป็นสิวทำให้เราเกิดการอักเสบในมดลูกอักเสบตามต่อมลูกหมากโรคเกี่ยวกับการอักเสบการเน่าทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
มันมีเชื้อโรคคอยชัยชอนท่อเลือด
ค่ะ
หนึ่งเราซีลท่อเลือดให้เหนียว ให้เชื้อโรคมันใช้ไม่ได้
ค่ะ
สองตัวถั่งเช่ามันมีเบต้ากลูแคนในการฆ่าเชื้อโรคมันก็เลยได้สองเด้งหนึ่งท่อเลือดเหนียวยืดหยุ่นดีเดินเหินเร็วขึ้นคล่องขึ้น
อืม อืม ค่ะ
สองเป็นการฆ่าเชื้อเพราะถ้าในร่างกายเรามีเชื้อโรคเนี่ย ต่อมเพศจะถูกสั่งให้ปิดทันทีเลย
อืม
เพราะคนที่มีเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย
ค่ะ
สมรรถภาพทางเพศจะลดลง นี่คือกลไกธรรมชาติเลยนะมันปกป้องสายพันธุ์
ค่ะ
ปิดรูเหมือนกับรูปูอ่ะมันวิ่งหนีเข้าไปในรูเลยเพราะฉะนั้นต่อมหมวกไตตัวนี้จะไม่เปิดจะปิดตัวทันทีเลย
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าไม่มีเชื้อเนี่ย ฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมา
ค่ะ
แต่ถ้ามีเชื้อในกระแสเลือดฮอร์โมนตัวนี้ก็ปิดเขาเลยให้ฉายาถั่งเช่าว่าเป็นสมุนไพรที่กระตุ้นเรื่องเพศแต่จริงๆมันเป็นกลไกธรรมชาติไม่ได้เป็นการกระตุ้นโดยตรงนะเป็นการทำให้เชื้อโรคในกระแสเลือดหมด
ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้สำหรับคนที่เป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานเป็นความดันหรือว่าจะเป็นแบบพวกกลุ่มข้อเข่าไม่ดีเขาสามารถที่จะทานไบโอวันได้ไหมคะ
ครับ คือใครก็แล้วแต่ที่เป็นโรคติดเชื้อเนี่ยนะ
อืม
โชคดีอย่างนึงคือมันจะไขมันมันจะหมดไปด้วย
ค่ะ
รู้ไหมหมดยังไง
ยังไงคะ
คือเวลาเบต้ากลูแคน ไปทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะดึงน้ำมันเข้าไป มันจะดึงน้ำมันตามท่อเลือดเพื่อไปฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นคนที่ขณะที่เป็นไข้อยู่เราสังเกตไหมว่าผิวจะแห้ง
อืม ค่ะ
มันจะดึงน้ำมันทั้งร่างกายให้หยุดใช้มาหล่อเลี้ยงผิวเนี่ยชั่วคราว
ค่ะ
ขอยืมน้ำมันไปฆ่าเชื้อก่อน เพราะขณะที่ร่างกายกำลังฆ่าเชื้อมันจะดึงน้ำมันในท่อเลือดที่ค้างๆอยู่เนี่ยไปช่วยในการฆ่าเชื้อคือไปเพิ่มความร้อนเพราะคนเป็นไข้เลยต้องตัวร้อนคนเป็นไข้
ค่ะ
ถ้าตัวร้อนไขมันหมดอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยได้ผลในเรื่องของ ใครที่ติดเชื้อนะไขมันในเลือดคุณจะหมดกับการได้เอาไขมันไปใช้นะทีนี้คนเป็นเบาหวานทุกคนจะ มีเขาเรียกมีเชื้อโรคอยู่ในกระแสเลือดนะไม่งั้นไม่เป็นแผล
อืม ค่ะ
การเกิดการอักเสบใดๆเกิดแผลใดๆก็แล้วแต่จะต้องมีเชื้อโรคเสมอคนเป็นเบาหวานมีเชื้อก็เลยทำให้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นเบาหวานแล้วเป็นแผลไม่หายเนี่ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อให้แผลหายเร็วขึ้น
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นไปช่วยดูแลตั้งแต่ต้นเหตุเลย
ครับเพราะว่าเชื้อโรคนี้ตัวเชื้อโรคจริงถ้าเราใช้กล้องดูเนี่ยมันออกไปทางสีส้ม
อืม
เพราะเวลาเชื้อโรคตายซากศพเชื้อโรคเนี่ยจะเป็นไปทางสีส้มพอผสมกับปัสสาวะก็เลยเป็นสีเหลืองเข้มนั่นเองเพราะคนที่มีเชื้อเราทานไปก็จะมีปัสสาวะออกเป็นสีส้มเข้ม
ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้มันจะไปช่วยเรื่องข้อเข่าได้ยังไงอะคะอาจารย์
คุณสังเกตว่า คนถ้ามีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
จะเดินแข็งแข็ง
อื
จะเดินแข็งแข็งนะ
ม อืม
ข้อเข่าเลยจะเจ็บไปหมดเลย
เหมือนเดินไม่คล่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
เหมือนเดินไม่คล่อง พอมีการฆ่าเชื้อไปเนี่ยนะน้ำมันหล่อเลี้ยงเหล่านี้ก็จะไปที่ไขข้อได้ดีกว่าเดิมแต่ถ้ามีเชื้อเนี่ยเชื้อโรคมันจะชัยชอนจนท่อเลือดฝอยแตกไปหมดทำให้
ค่ะ
เลือดเนี่ยการไหลเวียนตามข้อเข่าซึ่งต้องใช้น้ำมันไปเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไม่ได้เลยมันจะทำลายข้อเข่าหมดมันถ้าเราปล่อยให้เราเป็นโรคติดเชื้อนานๆต่อไปข้อเข่าจะล็อกหมดเลยจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กเพราะน้ำมันที่จะไปเลี้ยงตรงเบ้าเลี้ยงไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
นั้นตัวนี้ไปแก้ที่ต้นเหตุของการเกิดข้อเข่าจริงๆคือคนนั้นต้องมีเชื้อในกระแสเลือด
อืมโอเคเข้าใจละ
ครับ ซึ่งยุคนี้เป็นกันเยอะนะเพราะว่าเป็นยุคที่คนเป็นภูมิแพ้กันเยอะ
หนูก็เป็น
ก็บั้นปลายก็จะปวดหัวเข่า
ปวดหัวเข่า โอ้นะคะอันเอาเป็นว่านะคะคือผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นเนี่ยสามารถช่วยดูแลได้และช่วยป้องกันได้
ครับ ครับ
อ่ะ
ไปดูแลท่อเลือดไปดูแลเชื้อในกระแสเลือดคือดูแลทั้งท่อเลือดทั้งน้ำเลือดคือสมัยก่อนเนี่ยที่เราบรรยายตัวเก่าเนี่ยมันได้เฉพาะท่อเลือดอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำเลือดเนี่ยในน้ำเลือดยังมีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดพลาสมา
อืม
มันยังไม่มีตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ไปเสริมตัวนั้น
ค่ะ
นั้นตัวนี้ถือว่าเป็นการผสมสูตร ที่ค่อนข้างจะครบวงจรแล้วการทานก็ไม่ต้องทานเยอะ ไม่ต้องทาน2 ถึง 4 แคปซูลนะเราทานแค่1 ถึง 2 แคปซูลต่อวันเท่านั้น
ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นนะคะคือตั้งแต่ที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยบอกได้เลยว่าแม้อยากจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็กดโทรมาสั่งซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นการทานเองนะหรือว่าจะให้ ครอบครัวในครอบครัวทานก็ได้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยหลานด้วยก็เช่นกันนะคะแต่นะคะในเรื่องของความปลอดภัยทิพย์เชื่อว่าหลายๆคนนั้นนะคะจะต้องคำนึงถึงอยู่แล้วถ้าเกิดจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าปากเรานั้นจะต้องปลอดภัยซึ่งนะคะต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ไบโอวันของเรานั้นผ่านอย.เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือจริงๆของเราเป็นมาตรฐานเยอรมัน มันเหนือกว่าของไทยด้วยซ้ำไปนะฮะขบวนการผลิตของเราเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ผลิตแบบเขาเรียกว่าสติ๊กมากในเรื่องของคุณภาพนะเพราะอะไรที่เป็นของเยอรมันเราก็มั่นใจได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าลักษณะในการจดจำง่ายมากสีเอกลักษณ์ดูเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พิธีกรนะคะรวมไปถึงอาจารย์นี่ก็แต่งตัวเข้ากับธีมสินค้าเรามากเพราะว่านะคะเนื่องจากกล่องนะคะเป็นรูปแบบนะคะสีที่เห็นเด่นชัดนั่นก็คือสีแดงแล้วก็สีฟ้าน้ำเงินนั่นเองนะคะซึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยคือคุณจดจำง่ายมากนะคะส่วนตัวหนังสือนั้นจะมีตัวนูนออกมานะคะ
ครับ ครับ
BioOne ซึ่งด้านบนนะคะตรงวันนี้จะเป็นแอปเปิลนะ
ครับ
คะแต่ว่าความหมายนั้นยังไม่บอกรอติดตามนะคะคุณผู้ชมส่วนนะคะอย.ค่ะเลขที่อย.เราก็จดแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่นะคะสนใจแล้วก็อยากจะทานนะคะจงมั่นใจและเชื่อใจได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ไบโอวันของเรานั้นปลอดภัยแท้แน่นอนค่ะโดยต้องถามนิดนึงค่ะเมื่อปี 2555 ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะคะเราจะเห็นได้ว่าสาหร่ายแดงเนี่ยไม่ได้อยู่ในซอฟเจล
ครับ
ซึ่งนะคะต้องบอกค่ะว่าในปีนี้เนื่องจากนะคะมีส่วนผสมได้เอามาพัฒนาใหม่นะคะคุณสามารถพกไปเพียงแค่กระปุกเดียวแล้วคุณไปได้ทุกที่
ครับ
โดยที่คุณไม่ต้องมีอันนั้นหนึ่งอันนี้สองอะไรเยอะแยะมากมายแต่คุณนะคะสามารถหยิบเพียงแค่หนึ่งกระปุกคุณไปได้ทุกที่แล้วก็ได้มีการพัฒนามาเป็นแคปซูล
ครับ เป็นแคปซูลนะ
ให้อาจารย์อธิบายนิดนึงทำไมถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นแคปซูลคะ
คือสาหร่ายแดงเนี่ยพอเขาเอามาจากสกัดมาจากตัวสาหร่ายแล้วเนี่ยนะเขาก็จะเป็นผงสีแดงนี่แหละนะแล้วก็ส่งขายทั่วโลกให้กับโรงงานนู้นโรงงานนี้ทั่วโลกและแต่ละโรงงานก็มาผสมน้ำมันเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
รักษาคุณสมบัติหรือเพื่อเพิ่มพลังอะไรก็แล้วแต่ละ
ค่ะ
ใส่ในน้ำมันทำเป็นซอฟเจลนะแต่ว่างานวิจัยเราบอกว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นเนี่ย ก็ได้แต่ว่าเราใส่ส่วนผสมตัวอื่นลงไปไม่ได้อีก มันจะไปตีกัน
ค่ะ
นั้นก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นผงใส่แคปซูล
เป็นในรูปแบบแคปซูล
ครับ
นะคะแล้วเห็นบอกว่า4มิลลิกรัมคืออะไรคะอาจารย์
ครับ คือจำนวนมิลลิกรัมของสาหร่ายแดงนะเราใส่สูงสุดคือ4มิลลิกรัม
ซึ่งโดยปกตินั้นเราไม่เคยเห็น4เลยนะอาจารย์
ปก ติทางอย.เนี่ยเขาจะให้แค่2มิลลิกรัมกฎหมายเพิ่งแก้
อ๋อ
เราก็เลยใส่เต็มโดสเลยครับ4มิลลิกรัมเลย
เอาไปดูแลแบบเต็มที่
ครับ
จัดไปแบบเต็มๆไปเลยและเห็นบอกนะคะว่าสาหร่ายแดงของเรานั้นนะคะเปลี่ยนประเทศในการนำเข้า
ครับ ครับ
เป็นประเทศอะไรคะ
นะประเทศเยอรมันฮะเรานำเข้าจากเยอรมัน
ค่ะ
ตัวผงสาหร่ายแดงเรานำเข้าจากประเทศเยอรมัน
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตัวสาหร่ายแดงนะคะซึ่งเป็นตัวสุดยอดนะคะของทางทวีปยุโรปมาผนึกกำลังกับตัวตังถังเช่าซึ่งก็เป็นสุดยอดในการบำรุงสุขภาพของทางเอเชีย
ครับ ครับทั้งเอเชียมารวมกัน
ทั้งยุโรปและเอเชีย มารวมกันเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณเองนะคะอันนี้ถามนิดนึงว่ามันเหมาะสำหรับนะคะคนกลุ่มไหนคะอาจารย์ที่จะต้องมาทานผลิตภัณฑ์ไบโอวัน
ครับ ครับหนึ่งเด็กที่เป็นภูมิแพ้นะใครมีลูกหลานเป็นภูมิแพ้ต้องทานวันละเม็ดเดียวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะตื่นเช้าทาน1เม็ดนะผู้ใหญ่ที่เป็นโรคติดเชื้อทุกชนิด
ค่ะ
ใครที่เดินเหินช้าลงกำลังเป็นอัมพฤกษ์หรือเป็นอัมพฤกษ์แล้ว ต้องทานหมด
ค่ะ
คนที่ทำงานในสนามกอล์ฟ
อืม
นะเป็นแคดดี้หรือท่านเป็นคนตีกอล์ฟเองก็แล้วแต่ที่ทำงานกลางแดด
ค่ะ
โดนแสงแดดด้วยนี่นะต้องทานนะ
ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะคะว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะที่ควรจะมาทานนะคะผลิตภัณฑ์ของไบโอวันนะคะที่มีส่วนผสมของตัวตังถั่งเช่าแล้วก็รวมถึงสาหร่ายแดงนะคะที่
ครับ ยังมีตัวอื่นอีกแต่ว่าเราทางโรงงานเขา เป็นความลับของเขานะมีสมุนไพรตัวอื่นที่มันทานแล้วให้มันเม็ดกันให้ลงตัวกันคือหนึ่งเดียวไม่ต้องเอาไปหลายกระปุก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ1กระปุกนะคะคุณผู้ชมค่ะมีนะคะทั้งหมดเนี่ย60แคปซูลซึ่ง60แคปซูลนี้นะคะคุณสามารถที่จะทานได้1เดือน
2 เดือนนะ
2เดือน
วันละ1แคปซูลยกเว้นว่าเราเป็นหนักแล้วเป็นอัมพฤกษ์แล้วนะเดินเหินไม่ค่อยคล่องแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรืออยากจะบูตตัวเองกำลังจะไปแข่งขันกีฬาอีกสัก15วันข้างหน้าเนี่ยอย่างนี้ก็วันละ2เม็ดเช้าเม็ดเที่ยงเม็ดหรือเช้าเม็ดกลางคืนเม็ดก็ได้
ค่ะ ว้าวนะคะคุณผู้ชมคะทิพย์ขอย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับนะคะผลิตภัณฑ์ไบโอวันค่ะ1กระปุกมีทั้งหมด60แคปซูลนะคะซึ่งนะคะ60แคปซูลนั้นคุณสามารถทานได้ถึง2เดือนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเทียบเท่ากับการมาดูแลสุขภาพของคุณแต่ถามนิดนึงนะคะอาจารย์ราคานี้เนี่ยยังมีอะไรที่พิเศษพิเศษสำหรับแฟนรายการของเราอีกไหมคะ
ครับ ถ้าซื้อเยอะๆรวมกันนะดูทีวีแล้วก็รวมกัน
ค่ะ
4-5 บ้านนะซื้อเป็นโหลขึ้นไปเนี่ยทางคอนเซนเตอร์ก็จะมีส่วนลดพิเศษอีกครับ
ค่ะ โอ้บอกได้เลยว่าพิเศษจริงๆค่ะสำหรับนะคะแฟนๆรายการของเรานั่นเองแต่คุณผู้ชมคะนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ดูรายการของเราแล้วก็มีกลุ่มนะคะที่อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะเนื่องด้วยนะคะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีทั้งความเครียดมลพิษอะไรก็เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีอะไรอื่นๆอีกนะคะรวมไปถึงอาหารการกินก็ไม่ใช่ว่าจะดีเหมือนสมัยก่อนนะคะซึ่งนะคะถ้าเกิดเรามีผลิตภัณฑ์นะคะที่สามารถมาช่วยนะคะตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพของคุณได้อันนี้ทิปบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ามากจริงๆเพียงแค่
ครับ
2,500 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดท่านไหนค่ะที่สนใจนะคะสามารถโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้นะคะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอทิปเชื่อว่านะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไปตอบโจทย์สุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้อาจารย์นะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงละกันค่ะ
ครับ ก็เป็น 2 in 1 นะอยู่ในกระปุกเดียวกันนะต่อไปไม่ต้องแยกซื้อนะหลายคนที่ซื้อสาหร่ายแดงไปแล้วฉันไม่ค่อยได้ผลเพราะฉันมีเชื้ออยู่ในกระแสเลือดคือคนถ้ามีเชื้อในกระแสเลือดทานสาหร่ายแดงแค่ดีขึ้นแต่ไม่ได้ผล 100% เพราะไอ้ตัวนู้นไปทำลายตัวนี้ไปต่อไปสร้างตัวนู้นทำลายต่อไปเรามีทั้งตัวฆ่าเชื้อ
ค่ะ อืม
มีตัวทั้งตัวซีลท่อเลือดให้เหนียวยืดหยุ่นมันคล่องตัวผิวพรรณดีขึ้นคือมันเป็นสมุนไพรที่ผู้หญิงควรจะทานเป็นอย่างยิ่งนะอยากสวยผิวดีโดนแดดแล้วไม่ไหม้เกรียมคนสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเดินเหินช้าลงเคลื่อนไหวช้าลงคุณพ่อคุณแม่ที่กลัวว่าท่านจะไปล้มในห้องน้ำเดี๋ยวเส้นเลือดแตกนะพอแตกปุ๊บเนี่ยปัญหาก็คืออัมพาต
อืม อืม ค่ะ
มันตัวนี้ถือว่าเป็นสมุนไพรรวมตัวหนึ่งที่ เม็ดเดียวต่อวันตื่นมาเช้าทานเลยครับ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะคุณท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอแต่ย้ำนิดนึงนะคะในเรื่องของราคาเรายังมีนะคะสิ่งที่พิเศษจริงๆค่ะสำหรับแฟนๆรายการของเราเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเราขออนุญาตไม่บอกในรายการให้คุณโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์มากๆเลยนะคะผู้ที่สร้างตำนานสาหร่ายแดงนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อแม่ที่นั่งอยู่หน้าทีวี สอนรามนี่ของดีบอกเล่า สาหร่ายแดงผสมตังถั่งเช่า ช่วยเราในโรคความดัน เรื่องปวดข้อปวดเข่า ไม่ต้องให้เขามาคลำฟื้นฟูสมองและความจำห่างไกลจากโรคเบาหวาน อยากมีกำลัง เรียวแรง ต้องสาหร่ายแดง ไบโอวัน ครับสวัสดีครับผมสอนรามอเนกลาภนะครับหรือว่าสอนรามน้ำเพชรนะครับ สำหรับสาหร่ายแดงไบโอวันนี้นะครับแบงก์ก็ทานอยู่เป็นประจำนะครับก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความจำนะครับจึงทำให้แบงค์เนี่ยจำบทได้แม่นยำเลยนะครับและสำหรับใครที่ประสบปัญหากับโรคปวดข้อปวดเข่าโรคเบาหวานหรือโรคความดันนะครับแบงก์ก็ขอแนะนำสาหร่ายแดงไบโอวันนะครับถ้ารักสอนรามแล้วอย่าลืมนะครับสาหร่ายแดงไบโอวันครับ
ตอนนี้ก็มีอาการปวดเข่าปวดขาปวดเมื่อยตามร่างกายอะค่ะ แล้วก็มีเกี่ยวกับสายตาคือปวดเมื่อยสายตาคือสายตาเมื่อยล้าแล้วค่ะ ก็ได้เจอผลิตภัณฑ์นี้ทางโฆษณาทีวี ก็เลยซื้อมาทานขั้นแรกก็ทดลอง2กระปุกอาการก็ดีขึ้นนะคะ ก็ปวดเข่าก็ดีขึ้นสายตาก็ดูแข็งแรงขึ้นก็จะทดลองทานไปเรื่อยๆค่ะ
ผมมีปัญหา เรื่องความจำ จากการทำงาน กับลูกน้อง เวลาสั่งงานลูกน้องอาจหลงหลงลืมลืมสั่งแล้วสั่งอีกบางทีก็ สั่งผิดสั่งถูก เกิดจากความจำ ประกอบกับสายตาที่อายุมาก ฝ้าฟางมองอะไรไม่ชัดไม่เจน หาซื้อยามาหลายอย่างแล้ว อาการดังกล่าวก็ไม่ดีขึ้นเลยกินหลายผลิตภัณฑ์แล้ว มาวันหนึ่งได้ดูทางเคเบิลทีวีมีผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อหนึ่งชื่อไบโอวัน ผมซื้อมาทาน ผลิตภัณฑ์ไบโอวันซื้อมา2กระปุกก็เริ่มรับประทานวันละเม็ด วันละเม็ดไป ปรากฏว่าอาการดังกล่าว จากการสั่งงานลูกน้องจากความจำ มันกลับคืนมา ได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สายตาที่เคยฝ้าฟางก็กลับมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็รับประทานผลิตภัณฑ์ของไบโอวัน อยู่ตลอด
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้ฟังสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราแล้วนะคะกับคนที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั่นเองค่ะบอกได้เลยนะคะว่าคุ้มค่ามากจริงๆที่คุณนั้นนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่คุณผู้ชมคะถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะสั่งซื้อให้กับตัวเองนะคะหรือจะให้กับคนที่คุณรักคนในครอบครัวคุณสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆแต่คุณผู้ชมคะนะคะจำไว้นิดนึงค่ะว่าของดีย่อมมีของปลอมนะคะวันนี้ทิพย์จะขออนุญาตอธิบายนิดนึงค่ะว่าผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นมีลักษณะกล่องอย่างไรนะคะซึ่งนะคะกล่องนะคะจะมีลักษณะเป็นกล่องสีแดงน้ำเงินฟ้านะคะจดจำง่ายมากเลยค่ะแล้วก็มีเลขที่อย.นะคะจดแจ้งอย่างชัดเจนนะคะรวมไปถึงค่ะนะคะเอกลักษณ์ของเรานะคะไบโอวันนะคะตัวหนังสือนะคะจะนูนขึ้นมานะคะรวมไปถึงนะคะจะมีรูปแอปเปิลนะคะซึ่งจะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ได้มาจากธรรมชาติที่มาดูแลสุขภาพของคุณนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือเป็นความหมายนะคะแต่ถ้าเกิดความหมายลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอะไรนั้นก็รอติดตามในครั้งต่อไปแล้วกันค่ะทิพย์จะมาอธิบายให้ฟังเอาเป็นว่า1กล่องนะคะมีทั้งหมด60แคปซูลค่ะราคานะคะอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นท่านไหนที่สนใจนะคะเขาบอกว่าเฉพาะรายการของเราเท่านั้นโทรเข้าไปกลิ้งเลยบอกว่าดูรายการนะคะสุขภาพดีกับไบโอวันฟังคุณทิพย์อยู่เนี่ยคุณทิพย์พูดอยู่เนี่ยอยากจะได้ราคาพิเศษได้หรือไม่คุณสอบถามได้เลยค่ะบอกได้เลยว่าเขามีราคาพิเศษให้กับแฟนรายการด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของทิพย์ก็หมดลงแล้วนะคะไว้โอกาสหน้าทิพย์จะนำสิ่งดีๆนะคะมาฝากทุกท่านกันเช่นเคยแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามด้วยละกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามชมนะคะขอบคุณทุกสายที่โทรเข้าไปนะคะสั่งจองแล้วก็สอบถามข้อมูลแล้วก็สินค้าของเรานะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ